สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สุดสาครลูกแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะลูกสุดสาคร สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับแม่เงือกบีกมลาสนะคะมารอลูกสุดสาครอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแห่งนี้แหละค่ะดูสิคะไม่รู้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนเป็นห่วงเป็นห่วงถ้าฝนตกลงมากลัวว่าจะเปียกปอนกันไปนะคะงั้นเดี๋ยวระหว่างรอลูกนะไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะโดยในวันพรุ่งนี้นะคะทั่วไทยยังมีฝนตกได้อยู่เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยค่ะฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากและกำแพงเพชรค่ะภาคอีสานฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งมีโอกาสตกได้ทั่วทั้งภาคเลยภาคกลางฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่าสองเมตรภาคใต้ฝนน้อยค่ะฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ตามจังหวัดที่เห็นอยู่นี้ทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่าสองเมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักได้ในบางแห่งค่ะ <laughs> อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าฉันเป็นใครแน่นอนฉันคือนางเงือกจากเรื่องพระอภัยมณีผลงานเอกของท่านสุนทรภู่ซึ่งวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นวันที่เราจะได้นึกถึงกวีเอกท่านนี้ด้วยนะคะส่วนตอนนี้ขอตัวไปตามหาลูกต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ สุดสาครลูกอยู่ไหนจ๊ะแล้วพี่อภัยล่ะเมื่อไหร่จะกลับมาหาน้องสักทีเนี่ยคิดถึงจังเลยอ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ